ซึ่งถือว่าเป็นพระบรมธาตุอันเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในเขตภาคอีสาน ที่จังหวัดสกลนคร พวกเราก็ คงจะทราบความเป็นไปเป็นมาจะให้ทาง เจ้าภาพ ทางวัดพระธาตุเชิงชุมได้มาอธิบายให้พวกเราได้ฟัง รอเวลาสักครู่คุณโยมก็คงจะได้ทราบความเป็นไปเป็นมา ของ งานที่จะเกิดขึ้นวันนี้ เพราะฉะนั้น วัดเจริญสมณกิจหรือวัดหลังศาล ก็ไม่ได้
อาจารย์นั่งเบอร์ไหน
ฉันเบอร์2เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สามสุภาพเหรอ
เบอร์ 3 สอง
น่าจะเบอร์3
สวัสดี
ถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยไป ได้นะครับเพื่อให้พิธีการได้ดำเนินไปตาม กำหนดเวลานะครับ ขอเรียนอาสาสมัครก็ช่วยกันจัดระเบียบนิดหนึ่งนะครับ ได้สมัครที่มาแล้วนะครับ ขอรบกวนให้หาที่นั่งนะครับซึ่งที่นั่ง ตัวแรกที่มี เก้าอี้แล้วก็ผ้าขาวคลุมไว้นั้นเป็นที่นั่งสำหรับ เจ้าภาพที่ นำซองมาร่วมถวายในวันนี้นะครับส่วนเก้าอี้สีน้ำเงินที่จัดเรียงรายไว้รอบๆบริเวณลานดอกบัว นะคราธุชนได้ทำความสุขสามารถ
นะคะ ชื่อเหมือนกันเลยสายชน คนไหนเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้คุณแม่น้องสุนะคะ หายป่วยสุขภาพแข็งแรงโดยเร็วนะคะวันนี้พี่ก็อยากพาแม่มาแต่ว่าแม่เนี่ยเขาขาเจ็บเขาเดินไม่ได้ เขามาไม่ได้อะค่ะ เคยพาแกมาแล้วตอนนู้นทีนึงแกเดินไม่ได้แกปวด วันนี้แขกเยอะวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยเป็นวันอาทิตย์ด้วย เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนนะคะ ทุกคนถ้าใครจะมาพระใหญ่นะคะ อย่าใส่ขาสั้นอย่าใส่แขนกุดนะเขาให้ใส่ผ้าถุงข้างนอก150 บาทนะ อย่าใส่ขาสั้นมานะคะ แต่งตัวสุภาพมานะคะ ที่บิ๊กบูธอ่ะ น้องสุน้องสุ ไหน น้องสุเข้ามาแล้วเมื่อกี้ อากาศเป็นยังไง อากาศดีนะคะ มีเมฆ มีเมฆ มีเมฆสีดำเป็นส่วนใหญ่ เมฆเป็นส่วนน้อยนะคะแต่ฝนไม่ตก <laughs> อากาศไม่ร้อนค่ะ ไม่มีแดดแต่อากาศร้อนไม่มีลม